สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น zoomerx ประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่าง ลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาที่ร้านสั่งเบิกโคมไฟหน้าใหม่เลย และอยากจะอัปเกรดเป็นหลอด mini pro V2 แต่สังเกตดูว่ามันใส่ไม่ได้ เพราะมันใช้หลอดเป็นคนละขั้วกัน ทางร้านก็จัดการแปลงให้เป็นขั้ว H4 เรียบร้อย หลังจากที่แปลงมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ สามารถสวมใส่หลอด H4 ได้แบบปกติเลย มีสปริงล็อกหลอดมีปลั๊กไปให้ครบลองมาดูกันหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยจะได้แสงที่ดีขึ้นขนาดไหน และนี่คือแสงจาก H4 mini pro V2 หลังจากที่อัปเกรดใส่ไปในโคม zoomerx แล้วเรียบร้อย สังเกตดู Cutoff ไฟต่ำคมๆแบบนี้เลย ไฟสูงยกม่าน solenoid ขึ้นและมีเลเซอร์แบบชัดเจน แสงเนี่ยดีมากๆ และ Cutoff คมมากๆเลย การแปลงจะทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นลูกค้าสามารถใส่หลอด H4 ได้ทั้งหมดเลย เสียบปลั๊กและใช้งานกับหลอด H4 ได้แบบปกติเลย
ฝากกดถูกใจและกดติดตามทุกช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันทุกช่องทางเลยฝากด้วยนะครับ